แผนที่ตลาดนัดจตุจักร กรุงเทพมหานคร แผนที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับ หมายเลข1ถึง หมายเลข1และโซนที่1และ29ก็เป็นของเก่า ของสะสมเครื่องประดับเครื่องดนตรี หนังสือนะ ส่วน2ถึง4เสื้อผ้าแฟชั่นและเครื่องประดับวัยรุ่น5กับ6เสื้อผ้ารองเท้ามือสองนะครับ ล็อกที่7ก็งานศิลปะภาพวาด8งานแกะสลักสปาและเครื่องหอม9 10 11ดอกไม้ประดิษฐ์เครื่องจักสานหัตถกรรม เครื่องเรือนของที่ระลึกกระดาษสาใบเฟิร์น12และ14เครื่องแต่งกายเครื่องประดับกระเป๋ารองเท้านะครับ21 24ด้วยนะครับ วันที่ 13 ก็เป็น โปสการ์ดของชำร่วย สัตว์เลี้ยงอุปกรณ์สำหรับสัตว์นะครับ 15 20 อุปกรณ์โต๊ะอาหารเซรามิกเบญจรงค์เครื่องเงินและของแต่งบ้าน 12 และ 17 อาหารแห้งนะครับ 16 ถึง 18 เสื้อผ้าอุปกรณ์เดินป่าและเครื่องหนัง 25 เซรามิกผ้าไหม 26 เครื่องประดับของแต่งบ้านโบราณผ้าไหมออกลูก 27 28 หัตถกรรมหนังสือเบ็ดเตล็ดอื่นๆนะครับ 30 เรื่องของเบ็ดเตล็ดนะครับ ส่วน ข้างบนนี้ก็คือเป็นสวนสิริกิติ์และก็พิพิธภัณฑ์เด็กนะครับ เราก็จะมีสัญลักษณ์ก็จะมี พวกรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับสวนสาธารณะที่จอดรถยนต์ โทรศัพท์นะครับ ป้อมตำรวจรถไฟฟ้า ลอยฟ้าแล้วก็ BTS นะครับ มีตู้ ATM พร้อมนะครับ แล้วก็มีรถเมล์วิ่งผ่านนะครับ ก็มีสายต่างๆที่เห็นนะครับ